ช่องแล้วตัดใหม่เป็น PTP
โอ้โห ก็เริ่มกันเลย เดี๋ยวดู หนูนี่มันต้องโหดแน่นอน เราดู ฮะทำอะไรอ่ะ ด่านอะไรวะเนี่ย ยาก มันจะมีคนที่ตัวบาดไปเดินทางอื่น แล้วทำให้ทางอื่นมันต้องยาก ปึ๊บปึ๊บ เฮ้ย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 ดันทำไมวะ ดันทำไม จะมาดันทำไม มันจะดันทำไมอ่ะ มันจะดันมาทำไมอ่ะ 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 มันจะดันมาทำไม จะดันมาทำไมอ่ะ โอ้เขาครบกันหมดแล้วมั้งอ่ะ โอ้ด่านนี้ง่ายง่าย มันจะตามไปเรื่อยๆ โอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรอ่ะ มันขี้โกงอ่ะ มันโปรแน่เลย เจมบัก โอ้ เว็บบัก เห็นไหม หนูบอกเละ มันโกงไอ้พวกเนี้ย เห็นไหมมันโกง ก็มันไม่ได้สักทีนะ คนเข้าไปกันสองสามคนแล้วเนี่ย โอ้ยขี้โกง มาแล้วมันหมุนแล้วมันหมุนแล้ว มันคือไม่ได้สักทีอ่ะ มันเป็นอะไรวะเจียมมันเป็นอะไรวะเจม ลากู ปิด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  14แล้ว14แล้ว14แล้ว14 15 10เรียบร้อย
Mission failed.
เนี่ยก็ว่า
We'll get them next time.